คดีนี้มีคนมีโคลนมีตำรวจมีอะไรอีกไปดู
ผมดาบตำรวจสมภพอินทรธรรมผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีติดตามจับกุมได้ตัวคนร้าย
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นายคนนี้โดนตำรวจขุดออกมาจากโคลนเลอะเทอะเละเทะออกมาเลยเพราะไปมุดโคลนหนีตำรวจครับหมดสภาพเลยแล้วแกหนีตำรวจทำไมเนี่ย โอ้ยแค่ขโมยสายไฟโจรขโมยสายไฟเล็กๆเอามาให้ดูทำไมเนี่ยไหนขอดูสายไฟที่แกขโมยหน่อยสิ โอ้โหคุณพระช่วยนี่ไม่ใช่สายไฟเล็กๆนี่มันสายเคเบิล โอ้โหไอ้โจรใจเหี้ยมหาญแกจะเอาไปทำเสาเข็มที่บ้านแกหรือไงเนี่ยดูสิแกลักสายเคเบิลทั้งยาวทั้งใหญ่ที่สำคัญนะมาคนเดียวด้วยและพาหนะที่เอามันเนี่ยไม่ใช่รถกระบะไม่ใช่อะไรเลยเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆแกจะเอามอเตอร์ไซค์มาลากหรือแกจะลากมอเตอร์ไซค์ไปแกจะเอาไปได้ยังไงวะ
หนีไปได้คน
ทำมานานเนี่ย
ครั้งแรกครับ
นะ
ครั้งแรกครับ
อ๋อเขาเพิ่งทำครั้งแรกคนเรามันมีผิดมีพลาดกันได้น่าจะให้อภัยเขานะ
เบิ้ลมา
ติดคุกไปครั้งหนึ่ง
ก็เคยติดครับ
เคยติดคุกมาแล้วนี่หว่าอ๋อเขาอาจจะติดคดีอื่นไอ้ขโมยสายเคเบิลเนี่ยคงเพิ่งทำครั้งแรกไม่ได้โกหกนะเขาไม่ได้โกหก
มานี่ครั้งแรก
คืนนี้คืน
เห็นไหมน้องเขาบอกว่าครั้งแรกจริงๆคุณตำรวจจะไปคาดคั้นเขาดิ
ครั้งแรกครับ
ไปนี่จุดแรกครั้งแรกไง
ครับ
คราวที่แล้วไปลักที่ไหน
ไม่ได้เอาครับ
เห็นไหมน้องเขายืนยันว่าไม่ได้เอาจริงๆเนี่ยครั้งเนี้ยครั้งแรกจริงๆ
แล้วเราติดคุกข้อหาอะไร
แล้วไงล่ะครับแล้วไงล่ะครับ
ว้ายแกพูดอะไรของแกเนี่ยอุตส่าห์เข้าข้างแกแกบอกว่าติดคุกครั้งแรกก็ลักไอ้นี่แหละเอ๊ะหรือเราจะหูฝาดไหนฟังอีกทีสิ
เราติดคุกข้อหาอะไร
แล้วไงล่ะครับแล้วไงล่ะครับ
แจ๋วเลยสรุปว่าแกติดคุกครั้งที่แล้วเนี่ยก็ลักสายเคเบิลเนี่ยแหละแล้วนี่ก็ลักอีกแล้วพอตำรวจถามบอกว่าทำครั้งแรกขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ลอบตัดสายเคเบิลจับกุมได้ตัวคนร้ายลักษณะอาการมึนเมาเหมือนคนติดยามาลักลอบตัดสายเคเบิลเพื่อนำไปขายเพื่อซื้อยาบ้ามาเสพ
เขาบอกเลยนะนายเนี่ยโจรทุนต่ำ
ขอขอบคุณดาบตำรวจสมภพอินทรธรรมผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเรื่องลักครั้งแรก